โอเค
ได้ไหม
งั้นเปิดประมูลที่100บาท
100 บาท
โมจิโต้นะครับโมจิโต้
เพิ่มทีละ
ซินโกเนียมโมจิโต้นะครับ
20 บาทพอไหม
bid ทีละ20บาทครับ
bid ทีละ20เอาว่าไป
ว่ามา อ้าวมาแล้วครับพี่อุ๋ย120ครับ
เพื่อการกุศลนะครับ
ใครจะสู้ไหมครับ
ปิดไปเลยเพราะไม่มีใครอยากได้โมจิโต้ มันเลี้ยงยากมันเลี้ยงยาก จริง
นับ1 120นับ1
ปิดเลยปิดเลย
120นับ2นะครับ
122
150มาแล้วครับ
พอๆกับไอ้นั่น
มาแล้วครับ 150
150
มาดิก็มาดิครับ
ดูมีมูลค่าเหลือเกินต้นละ4-5,000เหลือ120
150นับ1
150 20 ตังค์อะไรมีแล้วแล้วมัน
รายได้ส่วนหนึ่งนี่ ขอดูใกล้ๆได้ครับได้ครับ
มันตายคุณนะ มันเลี้ยงยาก มันตายง่ายมาก
มอสคิวโต้
120นับ2เอ้ย150นับ2โทษที
มามา
170มาแล้วครับ มาแล้วครับ170บาท
แล้วครับ
ปาดหน้ากันเห็น
เดี๋ยวจะให้หมายเลขบัญชีเลย
170บาทนับ1 50ไม่ยอมเพิ่มทีละ20สิพี่
เจ๊ เจ๊จะเอาจริงอ่ะ สองพี่ยอดเจ๊สอง เจ๊รอบอลสีหนูดีกว่า
170 บาทนับ 2
รอบอลสีหนู
นับ2แล้ว
300ไป
เออเนี่ย
รอบอล รอบอลสีรอบอลสี
170บาทนะครับ
ประมูลอันนี้ดีกว่า
บิดไปที่170บาทนับ3ครับ นะครับเป็นของพี่อุ๋ยไปครับ แข่งกาลิล่า นะครับ ตัวนี้
ด่างขาวไหม
อันนี้จะมีด่างเหลืองนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับเป็นตัว
เหลืองนี่คือขาดไนโตรเจนหรือว่า
เหลืองของเขาเองนะครับ
อ๋อด่าง
ด่างเหลืองของเขาเองนะครับ เริ่มประมูลอยู่ที่99บาท
99 บาท
เจ๊ตัวกดราคาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
99บาท
บิดทีละ20 บาท
บิดทีละ20บาทมา
มา
เหลือเศษอ่ะ120
120บาท119บาท
119 บาท
119บาท
มันเลี้ยงยากไหม
ตัวนี้ให้ข้อมูลก่อนครับเลี้ยงยากไหมเลี้ยงเหมือนผู้ด่างดีๆตัวนึงเองนะครับ
แพงกว่า บอลสีสวยกว่าด้วยละเจ๊แล้วก็ต้นใหญ่กว่าด้วยคือ
เอานะครับ 119บาทนับ 1
สินค้าของเราอ่ะมีมาตรฐาน
EP แชงกอริล่าครับ
ชื่ออะไร นะ ค่ะ อันนี้สวย
ตัวนี้ EP แชงกอริล่าอันนั้นตอนนี้มีผู้เสนอราคาให้200บาทครับ
แป๊บเดียว 129เองนะโอ้นำอยู่ที่200
มาแล้วครับ นำอยู่ที่200บาทแล้วครับ
ใครวะ
เนี่ยปลาเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ย
200นับ1 200นับ2
เฮ้ย เจ้าของเขา
200
ตั้ง2-3 พัน
นับ
ขายได้200อุ้ย
3หน้าร้านก็500เปิด20 บาท มา
มัน
เร็วปิดเร็วมึงต้องปิดแล้วล่ะมึงต้องปิดแล้วล่ะ
ร้านผมไม่มีถูกครับผมเน้นคุณภาพครับ
20เดินท่องเที่ยวเจอโชว์ด้วยเขาขายของเขาได้ด้วยนะ
ต้นอะไรอ่ะ ไอ้ต้นนี้ของใครเนี่ย
ตอนนี้ของเจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่เซล เดี๋ยวก็ตาย
ถ้าอยากสร้างมูลค่าครับก็ แนะนำว่าให้ตัด1ใบเท่ากับ1ต้น คุณซื้อ คุณประมูลไปเน็ตสมมุติว่าประมูลไป ต้นละ100 บาท มี10ใบก็เท่ากับว่าต้นละ10 บาท นะครับซึ่ง ถ้าเราไปปลูกแล้วมัน งอกงามขึ้นมาเนี่ย
40พี่เอให้40 40แล้ว ฟังด้วยค่ะ
40 นับ1นับได้ไหมวันนี้ ราคา60มาแล้วมา60
กำไรเห็นหน้างานเนี้ยกำไรอ่ะ
ผม
60
ให้120
เอาพี่ยอดมาแล้ว120ครับโอ้โห ใจชื้นขึ้นเยอะเลยเอาเมาแล้วก็กลับบ้าน150ไปแล้วครับ150พี่ตุ๊กว่าไงครับพี่ตุ๊ก
ลูกอะไรเรา
พี่ตุ๊ก
อุ้ยมาดูก่อนแล้ว
พี่ตุ๊ก
ใกล้ๆใกล้ๆก่อนบิด
พี่โอ๋ย ไม่ธรรมดานะตัวนี้ rare item นะ จริงเดี๋ยวเปิดข้อมูลให้ดูก็ได้นี่
พี่โอ๋ยตั้งแต่แล้ว
บอสเป็นไงพี่บอส
แบล็คคาร์ดินัน
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เลี้ยงในที่ร่มเหรอพี่น็อต เลี้ยงที่ร่มเหรอ
ล้มลำไรครับล้มลำไร
ร่มลำไร
ล้มลำไรทุกตัวเลยครับยกเว้นแคคตัส
เอา 200ไป
อ้าวพี่ยอดให้เพิ่มเป็น200ไปครับว่าไงครับ ออกม่วงดำ ไม้ลำไร อยากได้ต้นนี้มีคนจ้องหลายคนเราต้องเปิดหน่อยแล้ว
ไอ้ตัวนั้นเอาไป300 พี่น็อต
ต้นนั้นพี่ยอดสู้300ครับ
เอาแล้ว300แล้ว
300ไปไกลแล้วครับ อ่ะพาไปครับ
ปิดเลยครับ
300นับ1
เจ๊บอกว่าขอดู
300นับ2
ไอ้นี่โอนเข้ากลุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
โอนเข้ากลุ่มเลยครับไม่ผ่านผมโอนเข้ากลุ่มเลยครับ
โอ้
มีกดราคานิดนึง
มันเป็นความพึงพอใจครับอันนี้ประมูลการกุศลครับตำหนิก็ต้องรับไปครับ
ปรึกษากันนิดนึง
300นับ2
ปรึกษากันก่อนก่อนบิด ไปใหม่ไปเดียวก็โอเคใช่ไหม
300นับ3ครับ
ปิดครับ
ปิดไปเลยครับ เหมือนเดิม
120
120มาครับ นับ1 150ไปครับ
ฝากแจกเลยนะครับ
ได้ครับ
มันจะมี Pink Splash กับ Red Arrow อันนี้คือเสน่ห์แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ไอ้
150เนาะ150แล้วนะครับ ตอนนี้แบ็คคาร์ดินัน ตัวนี้ใบจะสีดำออกสีเปลือกมังคุดนะครับ ม่วงแดงม่วงแดงจนถึงดำนะครับ
มันมีมันต้องแย่งเขาแย่ง
มันยางอินเดียมันเป็นคนละตระกูลกันตัวนี้อยู่ในฟิโลครับ ฟิโลแบ็คคาร์ดินัน หรือว่าบางคนจะเรียกว่ากุมารดำ มันจะมีกุมารทอง กุมารแดง อันนี้กุมารดำ150 บาทครับ ตอนนี้150 บาท
170
170ไปแล้วครับ170 200ไปครับ200
โอ้ยเร็วเว้ย
<laughs> ที่หน้าร้านขายอยู่ประมาณ650ครับ
โอ
สู้ไหม้เสียสู้ไหม เจ๊บอกว่าเดี๋ยวเอาไปก็
250มาแล้วครับ จริงๆ
เพื่อการกุศลครับเพื่อการกุศล
เพื่อการกุศล มาแล้วครับ300 บาทครับ300 บาทแบ็คคาร์ดินัน
พี่ตุ๊กสู้ไหมกุมารดำ300เฮ้ยหน่อย320ก็ได้
พี่ปากับพี่ป๋องครับไม่ออกเสียงหน่อยเหรอครับ แบ็คคาร์ดินันตอนนี้300 บาทแล้วครับ
เฮียบอกว่า
อันนี้ครับ เนี่ย
เฮียบอกว่าเดี๋ยวจะเอาอินทผลัมมาประมูล
แบ็คคาร์ดินันนับครั้งที่1 300 บาท
มีอยู่ จะมีต่ออีกใช่ไหม
มี แบ็คคาร์ดินัน
น้องปาถ้าอันที่อยู่ในใจนี่ 500 ก็สู้ใช่ไหม
นับ 2 300 บาท
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดเหลือเจ้าของสวน เหลือเจ้าของสวน
แบ็คคาร์ดินันครั้งที่3ขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้ไปเลยครับ300 บาทครับโอนเข้ากลุ่มเหมือนเดิมครับ ตอนที่ไม้ด่างกระแสได้ดีนะครับประมาณไซส์อย่างเงี้ยประมาณ800
ภูลงยาเหรอ
ภูลงยาอินโด
อันนี้ต้องห่อนะไปทำเสียหาย
ตัวนี้จะเป็นสีชมพูภูลงยาอินโด
สงสัยต้องไปเหมาเมลอนมากิน
ครับ มันจะเป็นสีชมพูแบบ splash ชมพู ตรงลายเขียวเนี่ยสวย
ยากระดูกสีชมพูค่ะ
เริ่มต้นที่
น้องน้ำ
100 บาทเหมือนเดิม
เตรียมไว้เท่าไหร่เตรียมไว้เท่าไหร่อีกเต็มเลยอ่ะเอามาให้หมด นายนี่เหรอ มันยกส่วน
เดี๋ยวถาดนั้นเอาไว้
แต่เราเดิน
ขาย
ไปหยิบแล้วก็กลับเลยเถอะ
ถาดนั้นเอาไว้ขาย
ของฝาก
หาค่าน้ำมันกลับบ้าน
เอาไปยังเนาะ
โอ้โหนี่ขัดขวางเอาตังเข้ากลุ่มเนี่ยพี่ยอดเคลียร์หน่อยครับ
เอาตังค์เข้ากลุ่มก่อนค่าน้ำมันรถก่อน
เอาเข้ากลุ่มก่อนค่าน้ำมันรถยัง มันจะเป็นเหมือนพลูด่างเลยครับก็คือเลื้อยขึ้นไป ใบจะสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้อีกครับ เริ่มหาข้อมูลกันจริงจังมากแล้วครับการประมูลเริ่มไม่ธรรมดาแล้วครับ
ต่อไปเอาไปที่200ครับพี่น็อต
อ้าวพี่ยอดมาแล้วครับ200บาท ปูลงยาอินโดครับ
อะไรเนี่ย
200บาทมาแล้วครับพี่ยอด
ปั่นปั่นปั่น
น้ำถึงก็ต้อง search หาไอ้นี่เลยเหรอข้อมูลเลยเหรอ
ปั่นหุ้นปั่นหุ้น
200บาทนับหนึ่ง
ก็ได้
โอ้โหได้แน่เลย 200ได้แน่
เลยนับเลย 200บาทนับสอง
นับแล้ว
200นับสอง
นับไวๆเลย
นับไวๆเลย200นับสามเลยก็ได้ครับโอเคครับ
โอเคครับผม ได้2ต้นแล้ว
เอาโค้ดมาให้ไว้แล้วอยู่ได้อีก2-3 เดือนนะครับ
แม่ตัวนี้ข้อมูลมันสุดยอด
การวิธีการขยายพันธุ์ก็ใช้การตัดปักชำนะครับ ลองเอาไปดูใกล้ๆกันก่อนได้ครับเผื่อแว่นตรงแว่นตามันจะบังอะไรอย่างเงี้ย
เร็วเร็ว search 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 ลาซาด้าเร็ว
เมื่อกี้ใครเสนอเท่าไหร่250นับหนึ่ง300นับหนึ่ง350นับหนึ่ง350ไปแล้วครับ 350 ว่าไงครับ
น้ำเอาไปวางให้เจ๊เขาซะ
มีใครสู้ไหม
มันจบยากเลยนะตัวเนี้ย
350
เจ๊เจ๊อย่าคิดนานดิเดี๋ยวไม่ได้นะ
400ไปแล้วครับ 450
โอ้โห
ไม่ทันแล้วตายแน่นอนน้ำบอกเลย
ต้น อันนี้
ให้เขาไปซะ
ใครประมูลชนะต้นนี้เนื่องจากต้นนี้ยอดสูงจะให้กวักดำไปอีกหนึ่งต้น
นี่
กวักดำ
เอาไปวางให้เขาซะ
ปกตินี่
เราอะพอได้แล้ว
อะไรไม่ใช่
เดี๋ยวสำหรับคนที่เอฟเยอะก็มีกวักดำให้เหมือนกันหนึ่งใบ
ใบละ100กว่า
เท่าไรแล้วเท่าไรแล้ว
ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ450นับหนึ่ง450นับ
นั่น
โอ้ยมันเริ่มอืดเริ่มอืดมีที่เจ็ดไหมเริ่มอืดเริ่มอืดอ่ะ
หนึ่งมีของแถมให้อีกหนึ่งต้นนะครับ แพ็กเกจนี้ครับแพ็กเกจนี้
มันอยากได้ของแถม มันอยากได้ของแถมเดี๋ยวอันนี้มันไม่เอา
500 ไปแล้วครับ 500นับหนึ่ง550ไปแล้วครับโอ้ยเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว
ผมบอกแล้ว คุณน่ะเล่นอะไรไม่เล่นคุณเล่นไอ้ตัวนี้ด้วยคุณอยู่ยาก
550 มาแล้ว
มันอยากได้ของแถม
550แล้ว
ให้เอาไม่ต้องดู
550แล้ว
เพื่อกลุ่มเพื่อกลุ่ม
มาแล้วครับว่าไงครับใครจะสู้ไหม จับต้องจับคู่ด้วยไหมต้องจับคู่ด้วยมีของแถ่มด้วย
นี ยั่วอีกแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม ถ้าใครสู้ถึงพัน
เดี๋ยวใครต่อรางไว้ 200
มีของแถมให้อีก
โอ
นี่
้
เอาหมดค่ะของแถมคืออะไร
เฮ้ยให้ตัวแรงที่สุดเลยก็ได้ เป็นไวโอลีนทอง
โอ้โห
ตัวนี้ฟิโลไวโอลีนทองหน้าร้านขายอยู่800นี่ของแถมแซงหน้า ไม่ใช่ ไวโอลีนทองถ้าดาบเงินเป็น silver sword นะครับ ดาบเงิน silver sword
เขาจะถามกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยกูจะตอบเขาได้มันยี่ห้ออะไรบ้าง
นี่แถม นี่ 3ต้นใช่ไหมพี่น็อต
550มาแล้วครับ
เป็น3
มีไหมคะ
3ต้น
ถ้าถึงพันให้ต้นนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้550แล้วคุณนะ
<laughs>
550ถ้าสองต้นนี้แตะหลักพันเมื่อไหร่นี่ต้นนี้ออกเป็นของแถมไปด้วยเลย
ถ้า1,000ได้ต้นยัง
มันจะแตะได้ไงล่ะ
ใช่ 550นับหนึ่ง โทรหานายทุนก่อนครับแป๊บหนึ่งขอโทรหานายทุนก่อนขอปรึกษาก่อน
เอาเงินเข้าเช็คก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำเคลลิ่งก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวทำเคลลิ่งแป๊บนึง
เงินเข้าก่อน เพิ่มชิปให้หน่อย
700 700พี่น็อต
700พี่ยอดมาแล้วครับ700 บาทนับหนึ่ง700 บาทนับหนึ่ง
เดี๋ยวขอโซดาหน่อย
800นับหนึ่งว่าไงครับพี่ยอดครับ800นับหนึ่ง
นุ่น เดี๋ยวของแถมจะเอาของแถมไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว
นี่ถ้า ยอดถึงพันนี่ต้นนี้ออกนะต้นนี้ปกติขายหน้าร้านก็800แล้วอ่ะ
เออ800ก็แถมได้แล้วน่ะ
แล้วประมูลใหม่อีกสัก500ไม่ดีกว่าเหรอตรงนั้นเนี่ย
ไม่ เราจะเอายอดพันสวยๆเลย ว่าไงครับ800แล้วนะครับพี่ยอด ยังไงว่าไงว่ามา
เมื่อยแล้วนะ
800นับสอง
800ได้กี่ต้น
ต้น
อ๋อแต่ถ้า1,000ได้สาม
ก็เพิ่มอีก200ได้ต้นโน้นนะ
ใช่
ตัวอะไรบินมานะไปดูนะตัวอะไรบินมาน่ะปิดเลยปิดเลย
เพิ่มอีก 200ได้ตรงนี้
โอ้โห
800นับ3ครับผม ผมครับ มาแล้วครับ70 บาท
70 70น้ำอยู่ที่70
90 บาทมาแล้วครับ
90มาแล้ว
มันไม่มีของแถมมายอดเลยไปช้า
ปีกินารี ใครปิดแล้วจะแถมตะกร้าไปนะครับ
เจ้าของสวนได้ไหม
โอ้เขาคงไม่เอาใหญ่เลย
มียังมียอดที่สวนมียัง
ปีกินารีนะครับ70 บาทมาแล้วครับ150มาแล้วครับโอ้ยราคาดีนะดูครับ
เมา
150 150มีอีกไหมครับ180มาแล้วครับมา
ไม่เอาครับไม่เอาครับกระถางถูกครับกระถางถูกครับไม่เอาครับ
180 นับหนึ่ง กระถางถูกไม่เอากระถางไม่ไฮโซไม่เอาโอ้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะงั้นไม่ต้องเอากระถางไปเอาแต่ต้น
เราแถมตะกร้าขนมจีนให้ด้วยนะ
ใส่นี่ใช่ไหมพี่
180นับหนึ่งครับ
แล้ว180น้ำหนึ่ง น้ำเข้าจากป่าหิมพานต์
อยากได้เปล่าแม่ถามไว้ก่อน
โอ้ดินเจ็ดป่าช้านะครับ อ่ะเท่าไหร่นะแววๆว่าอะไรนะ200เหรอครับพี่
200เหรอ
ประมูลตัวเองกันน่ะ
เอาจริงเปล่า200เอาไหม
ให้เขาไป170นับ2 180 180โทษทีโทษทีโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไป200ไป200ไป
200ไปมา200ไป200ครับ200ครั้งที่1
วันนี้ไม่
200ครั้งที่2
ที่บ้านไม่มีพอดีเลย
พี่ขวัญสบตาพี่ขวัญจะสู้ใช่ไหมครับ ขอประมูลมะม่วงมะม่วงไม่มีมาเลย150นะเอ้ย200 นับ 3
200 200 200
เอานะครับ100 200ให้พี่อุ๋ยไปนะครับนับ3ปิดแล้วครับ ฮะ